เอ่ออยากจะให้คำมั่นสัญญาว่า คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เราจะอยู่ข้างๆเธอเสมอแล้วก็เอ่อ มันไม่ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวร้ายๆอะไรมากน้อยแค่ไหนเราก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ
ที่เขาชอบถามว่ารักเขาไหมเนาะก็เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดคำหวานแล้วก็ไม่ค่อยบอกว่ารักก็
มองหน้าเจ้าบ่าวเลยค่ะอ่า
อาจอาจ อาจจะน้อยใจบ้างเนาะแต่ก็วันนี้น่าจะรู้คำตอบแล้วเนาะว่ารักหรือไม่รักนะก็รักแกนะ
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะได้ยินไหมคะ
รักแกนะ
อ่า
Never knowing where it lead me to. You brought me to a place I never knew. Every moment still a mystery. Every day I wake up in a dream. For the first time I can finally see that every path has led me straight to you.
พี่หนูขอเพลงแดนซ์หน่อยค่ะรบกวนเจ้าบ่าวส่งเพื่อนมาสักสองคนได้ไหมคะ มามา battle กับเพื่อนหน่อยอ่าเออมา battle กับเพื่อนเจ้าสาวหน่อยค่ะอ้าวอ้าวอ้าวคุณต้องแรงอีกค่ะไม่งั้นเจ้าบ่าวไม่ได้เข้านะคะ คุณต้องแรงอีกค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว ตึ๊ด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  สองอ้าวโอ้ อ้าวอ้าวโอ้โห เท้าเอวเท้าเอวสระเออ่ะหนึ่งสองสาม เอออ๋ออ่างค่ะอ๋ออ่าง เดี๋ยวค่อยดูไม้โทไม้โท หนึ่งสองสาม อ่ะรวดเดียวเลยรวดเดียวเลยหนึ่งสองสาม เออ เออ มาอ๋ออ่ะเออไม้โท เออ
น้องเอพี่ตามมาแล้วนะครับ
แหม
รักเอนะครับ
อ่ะเมื่อกี้เขาให้ตะโกนบอกรักใช่ปะอ่าเดี๋ยวพี่ขอรักสามภาษาไปเลย
ประตูกันประตูทอง
ดังๆด้วยนะ
I love you.
ภาษาที่สองค่ะ
You love I อะ You love I ด้วย
เกาหลีเกาหลี
เกาหลีอ่า
สลังเฮ
ชอบตอนเฮ้ยอ่ะ ภาษาที่สามค่ะ คุณแม่ชอบภาษาอะไรคะ
I love you อ๋อประตู I love you เหรอ
ฮักเอเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะผ่าน
ก็อยากรู้ว่ารักหม่อมแม่เราขนาดไหนนะก็ให้ท่องคาถา
ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ
บอกก่อนว่ารักมากนะครับ รักเมียต้องอดทน ต้องเป็นคนเคารพเมีย
ดังๆค่ะ ดังๆค่ะ
รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย <laughs> รักเมียต้องรักเดียว อย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไร เธอก็เมีย ขับไว
เออ
<laughs> รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
เออ
รักเมียต้องเข้าใจ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
เออ คุณจะร้องไห้ทำไมคะ อ๋อ คุณแม่ซับหน่อยค่ะ
ประตูนี้เป็นประตูทองประตูสุดท้ายนะคะ เป็นประตูของพี่เจ้าสาว ซึ่งมีน้องสาวก็อยู่คนเดียว ประตูนี้ไม่ยากค่ะ อยากให้ทางเจ้าบ่าวอะค่ะ บอกความในใจถึงเจ้าสาวหรือว่าน้องสาวของพี่แบบอยากให้พูดจากใจเลยค่ะ ประตูนี้
เอ่อไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรจะพูดเยอะก็รักเอที่สุดแหละครับ ยังไงก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด ไม่ให้เขาลำบากแน่นอนครับ ครับ
โอเคค่ะ โอ้ยซึ้งมาก ขอบคุณค่ะ
I can finally see that every path has led me straight to you. I jump back into every memory. Do it all again together, you and me. There's nowhere else that I would rather be.
'Cause every path has led me straight to
วันนี้เจ้าบ่าวได้เพชรเม็ดงามของกสิกรไทยไปครอบครองแล้วนะคะ วันนี้ก็จะให้ข้อคิดกับทั้งคู่นะคะ นั่นก็คือการให้ แรกรักคิดถึงกันอย่างไร นานไป ก็ขอให้คิดถึงกันเหมือนวันที่แรกรัก แรกรัก หวานกันอย่างไร นานไป ก็ให้พูดหวานกันเหมือนวันที่แรกรักนะคะ
Our love will grow. Every high and every low has led me straight to you.